ไหนบอกว่าไม่เสียค่าปั๊มพาสปอร์ต ล่าสุดสาวลาวเจอกับตัวเองนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ทางประเทศลาวหรือว่าทางรัฐบาลลาวนะครับ ประกาศบอกว่าไม่ให้เก็บค่าปั๊มพาสปอร์ต เข้าฟรี ออกฟรี โดยไม่มีการค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้น ล่าสุดสาวลาวเจอกับตัวเอง ไปชมคลิปกันครับ
ເວົ້າເຖິງເລື່ອງຈ້ຳບັດເຂົ້າອອກລາວໄທ ຕອນລົງມາເນາະ ຮັກສາສິດ MOU 1,300 ບາດ ແຕ່ໃນບິນແທ້ໆທີ່ຂຽນໃຫ້ຄື 1,000 ບາດ ແຕ່ເກັບ 300 1,300 ຍັງບໍ່ແລ້ວ ມີຄ່າ MOU MOU CG ຫຍັງຈັກຢ່າງທີ່ເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ເບິ່ງອີກ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ເພິ່ນວ່າອີກ 300 ເຮົາກໍຈ່າຍໄປ ຕອນແລກທີ່ເຮົາບໍ່ຮູ້ ເພາະວ່າຄັ້ງແລກທີ່ເຮົາມາຮັກສາສິດ ແລ້ວຫຼັງຈາກນັ້ນກໍມາເກັບຢູ່ອີກ ຢູ່ຝັ່ງລາວ 200 ໃຜທີ່ບອກວ່າຟຣີບໍ່ມີນະຈ໊ະ ຂອງຟຣີບໍ່ມີນະຈ໊ະ ມີແຕ່ 200 300 ລວມທັງເບິດ ແຕ່ກໍຄ່າເອກະສານ 120 ບາດ ທີ່ຢູ່ຝັ່ງໄທ ລວມເບິດແລ້ວກໍປະມານ 2,000 ສະເພາະຄ່າຈ້ຳບັດຮັກສາສິດ ຄ່າຈ້ຳດ່ານລາວໄທ ບໍ່ມີຟຣີຢ່າງທີ່ລັດຖະບານວ່າເນາະ.
ล่าสุดสาวลาวเจอกับตัวเอง บอกว่าไม่มีฟรี เพราะก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลลาวประกาศว่า ห้ามเก็บค่าปั๊มพาสปอร์ตทั้งขาเข้าและขาออกฝั่งประเทศลาว สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผม ล่าสุดสาวลาวเจอกับตัวเอง บอกว่าไม่มีฟรี เพราะก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลลาวนะครับ รัฐบาลลาวประกาศบอกว่า ห้ามเก็บค่าปั๊มพาสปอร์ตใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ เข้าฟรีออกฟรีนะครับ ก็คือฝั่งประเทศลาวนะครับ แต่สาวลาวเจอกับตัวเองนะครับ ซึ่งเขียนนะครับ ซึ่งเขียนในบิลมาให้นะ ซึ่งเขียนในบิลมาให้ ตอนนี้ก็คือเป็นค่าปั๊มพาสปอร์ต MOU นะครับ ซึ่งอันนี้ MOU นี่บ่าวลำไม่แน่ใจนะ แต่ว่าปกติเนี่ยทุกคนเข้าไปนี่ต้องเสีย เพราะว่ามันจะเป็นในเรื่องของภาษีนะครับ มันจะบวกในเรื่องของภาษีด้วยเนาะ คืออันนี้ MOU เนี่ยมันจะเป็นบัตรแรงงานนะครับ บัตรแรงงานโดยเฉพาะนะ ถ้าเป็นพาสปอร์ตท่องเที่ยวที่ว่าเดินทางไปนี่ อันนี้บ่าวลำไม่แน่ใจนะครับว่านั่นหรือเปล่า แต่ที่สาวลาวพูดนะครับ ก็คือจะเป็นในเรื่องของ MOU นะครับ ซึ่งตอนแรกสาวลาวบอกว่า เขาเขียนใส่บิลให้มานะครับ 1,000 บาท 1,000 บาทแล้วบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่ 300 บาทนะครับ แล้วก็มีค่าอะไรนะ มีค่าที่อะไรอีกสักอย่างอีกนะครับเนาะ มีค่าที่อะไรอีกสักอย่างนั่นแหละ ก็คือ 200 นะครับ แล้วก็ 120 อะไรอีกนะครับ มีหลายอย่างนะ มีหลายอย่าง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ทางรัฐบาลก็ประกาศบอกว่า คือเข้าฟรีออกฟรีนะครับ ฝั่ง สปป.ลาวเนาะ ว่าเข้าฟรีออกฟรี แต่ว่าในความเป็นจริงนะครับ ก็คือยังได้เสียเงินเหมือนเดิมนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ตั้งแต่ เพราะก่อนหน้านี้นะ ก่อนหน้านี้ก็มีคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ที่สาวลาวคนอื่นนั่นแหละ เอาไปโพสต์ลงนะครับ บอกว่าล่าสุดก็ได้เสียเงินเหมือนเดิม แต่ทางหน้าด่านนะครับ ก็ออกมาพูด ออกมาชี้แจงนะครับ อันนี้บ่าวลำก็ไม่แน่ใจว่าเป็นชี้แจงในเรื่องแบบไหนบ้างนะครับ อันนี้บ่าวลำก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่ที่แน่ๆ ก็คือนะครับ กลับไปเนี่ยก็ต้องได้เสียเงินเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ เสียเงินเหมือนเดิม มันเป็นไปไม่ได้ที่แบบว่าจะเข้าฟรีออกฟรีนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ ก็คือทุกด่านนะ ทุกด่านต้องมีการใช้จ่ายนะ แต่ว่าทางรัฐบาลลาวก็จะมีการผ่อนผันแบบว่าเข้าฟรีออกฟรีนะครับ อันนี้บ่าวลำก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ที่แน่ๆ ก็คือยังมีค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมนะครับ มีค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมอย่างที่สาวลาวคนนี้พูดนั่นแหละ คือเมื่อตอนที่บ่าวลำกลับไปทำเรื่องที่ว่าแจ้งความเมื่อก่อนเนาะ คืออันนี้บ่าวลำกลับไป 3-4 วันนี่แหละนะครับ ก็ยังมีค่าใช้จ่ายเนาะ มีค่าใช้จ่าย 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท แล้วก็ อันนี้จะอยู่ฝั่งไทยนะครับ เพราะว่าเราจะรักษาสิทธิ์นะ อันนี้คือเป็น MOU นะครับ เราจะรักษาสิทธิ์ไว้ก็คือเสียเงิน 1,500 บาทนะครับ แล้วก็ไปปั๊มฝั่งโน้นอีกนะครับ จะมีกระดาษเนาะ จะมีใบ จะปั๊มใส่อันนั้นมาอีกก็ประมาณ 200 บาทนะครับ ขากลับออกมาอีกก็ 200 บาท มันก็มีการใช้จ่ายนั่นแหละครับ มีค่าใช้จ่ายทั้งหมดนั่นแหละ มันเป็นไปไม่ได้ที่แบบว่าจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะ มันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ ในเมื่อว่ายังไงมันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ก็ไม่สมควรนะ อันนี้ก็คือไม่สมควรที่จะประกาศออกมาแบบนี้ เพราะอะไรนะครับ มันย้อนแย้งกันอยู่นะครับ มันย้อนแย้งกันอยู่ ในเมื่อประกาศบอกว่าไม่ให้เก็บนะครับ ค่าปั๊มพาสปอร์ต ก็คือฟรี ไม่ว่าจะเป็นเข้าหรือออกนะ ก็คือฟรี แต่ในความเป็นจริงอ่ะ มันยังมีการเก็บอยู่นะครับ นี่แหละมันย้อนแย้งกันนี่แหละครับ ที่ทำให้ประชาชนเนี่ยงงนะครับ ว่าตกลงอันไหนมันจริงหรืออันไหนมันไม่จริง แล้วถ้าประชาชนพูดเนี่ยนะครับ ประชาชนเนี่ยจะมีความผิดอีกหรือเปล่า นี่แหละครับที่ประชาชนงงกันอยู่ตอนเนี้ย ที่ประชาชนอยากจะพูด แต่มันพูดไม่ได้นะครับ มันพูดไม่ได้นะ มันจะไม่เหมือนกันกับทางประเทศไทย ถ้าทางประเทศไทยนะครับ ทางรัฐบาลประกาศยังไง คือทาง ตม. หรือว่าทางเจ้าหน้าที่นะครับ ก็จะปฏิบัติตามอย่างนั้น มันจะต่างกันกับประเทศไทยไงนะครับ เพราะเป็นคำสั่งของรัฐบาล แต่ว่าทางประเทศลาวเนี่ยมันจะต่างกันนะครับ มันจะต่างกันนะ ก็คือสั่งแล้วแบบไม่มีการแบบตรวจสอบใดๆทั้งสิ้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็คนนั้นก็สบายใจนะครับ ประกาศก็ประกาศไปเลยแบบเนี้ยนะ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าอย่างที่บ่าวลำพูดไปเนาะ อย่างที่เป็นของพาสปอร์ตท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ย อันนี้บ่าวลำก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามีช่วง มันก็ยังมีบางช่วงนะครับ บางช่วงก็ไม่ได้เสียตังค์ แต่บางช่วงก็เสียตังค์ ซึ่งเมื่อก่อนตอนที่บ่าวลำกำลังแบบจะเดินเรื่องนะครับ ทำพาสปอร์ต MOU นะครับ ตอนนั้นคือมีช่วงหนึ่งที่ว่าบ่าวลำกลับไปก็ไม่ได้เสียนะครับ ก็ไม่ได้เสีย แต่จะเป็นบางช่วงนะครับ บางช่วงก็เสีย บางช่วงก็ไม่ได้เสีย แต่ว่า MOU เนี่ย บ่าวลำว่ายังไงก็ต้องได้เสียนะครับ บ่าวลำว่ายังไงก็ต้องได้เสีย เพราะหนึ่งมา มันจะมีค่ารักษาสิทธิ์นะครับ มีค่ารักษาสิทธิ์แล้วก็ค่าภาษีนะครับ ค่าภาษีนะ ตัวนี้มันต้องได้เสียอยู่แล้วนะครับ 1,500 บาทนะ คือที่บ่าวลำกลับไปก็เสีย 1,500 บาทนะครับ เป็น MOU นะครับ เป็นพาสปอร์ต MOU เป็นบัตรแรงงานนี่แหละนะครับผมนะ อันนี้คือคำว่าฟรีเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับ ก็สู้ต่อไปนั่นแหละครับ จะเสียหรือไม่เสียมันก็มีค่าเท่าเดิมนะครับ มีค่าเท่าเดิม เพราะยังไงเราก็ต้องอันนั้นให้เขาอยู่แล้วนะครับ แล้วอีกอย่างก็ไม่สามารถที่จะโต้ได้นะ ก็สู้ต่อไปเป็นกำลังใจให้นะครับผม ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวลำก็จะขอฝากเอาไปแค่นี้เนาะ ขอขอบคุณครับผม